เรามาต่อกันนะผมคืนที่สองนะครับลุยกันเลย โอเคนะครับผมก็อยู่ในตัวเกมแล้วนะครับผมนะ รอบนี้น่าจะชิลอยู่เนาะรอบเนี้ยผมว่ารอบนี้น่าจะชิลอยู่ ผมจะไม่กังวลเลยก่อนเลยครับ ไม่ได้เช็คด้วยครับผมบอกเลย ติ้ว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  เดี๋ยวมาแล้วอ๋อผู้หนุ่มมันมาอย่างไวนะผู้หนุ่มคนนี้ เขาจะมาเล่นผมนะครับ ในคืนที่สองนะครับผม ถ้าคงจะมามันต้องมาแบบอยู่ในห้องนี้นะที่จะมาได้ครับโอเค ตอนนี้เที่ยงคืนอยู่ผมไม่มีรางนี้จะน่ากลัวเท่าไหร่นะครับผม ก็ชิวๆก็มีตัวมาบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็ระแวงพี่หมีอยู่พี่กระต่ายครับ ตอนนี้เวลาผ่านไปตีหนึ่งนะครับผมนะ ผมบอกเลยยังไม่เจอใครได้ได้นะครับผม โอเคนะผม ตอนนี้ก็เจอตัวอยู่ข้างนอก ไม่ไม่ไปเลย โอ้ยจบละ กินแบตเนี่ยมามันมาให้มันกินแบตมาทำงานผมเนี่ย โอ้ ไปแล้วมั้ง แบตเลยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องประหยัดไว้ครับ ต้องถึงตีสี่อ่ะ ผมจะใช้เยอะๆได้ตอนตีสี่ครับ แต่ตอนนี้มันใช้เยอะๆไม่ได้ครับ ตอนนี้มันต้องประหยัดไว้ ไม่มีเนาะ ให้ระแวงก็ไม่มีให้ระแวงนะครับ ตอนนี้ เขาอยู่นู่น อ๋อเฮ้ย เดี๋ยวนะ คืออะไร ไอ้หนูคืออะไร ตอนนี้แบตเหลือแค่เก้าเปอร์เซ็นต์เช็คก่อน ชัวร์แล้วว่าไม่มีใครมา ตีสามเร็ว ตีสามมันจะนานในขนาดนั้นไอ้น้อง เร็ว พี่จะไปทำงานแล้ว <laughs> พี่จะจบงานนี้พี่ก็จะขิงหน่อย คือเอาจริงผมไม่ต้องทำอะไรก็ได้ ถ้าจะเช็คก็เช็คข้างๆอะ ถ้ามีเสียงมาผมก็ปิดอะ แค่นั้นเอง โอเค นี่ตีสามแล้วยี่เดี๋ยวผมแบตห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้ เอ้า เท่าเดิมเลย แบตเท่าเดิมเลยหนู เปิดดูหน่อยไหม ว่าพี่แกอยู่ตรงไหนแล้วตอนนี้ ก็อยู่นี่นะครับ เขาเริ่มโผล่มาแล้วตัวนี้ ตีสี่เร็ว ผมรอให้มันตีสี่ให้ไวๆนะโห จบแล้ว ผมก็ว่าอยู่นะ เมื่อกี้ผมคุยคุยกับคนดูแป๊บๆนึงนะครับ ผมก็ว่าอยู่นะ เมื่อกี้มีตัวอะไรโผล่มานะครับ ไม่มันไม่ได้ว่ะมันตีสี่อ่ะมันจะไม่ถึงตีสี่เลยถ้ามันตีห้าเนี่ยผมว่ามีไหวอยู่มีไหวพริบอยู่ครับตอนเนี้ย เดี๋ยวตีสี่แล้วผมลุ้นอยู่เนี่ยตีสี่ มันก็เหมือนกับเวลาเท่าจริงนะครับถ้าดูสถานการณ์แล้ว ยืนยันว่ามันไม่โผล่แน่ๆถ้ามันจะโผล่ก็น่าจะตีสี่ครึ่งเกือบตีห้าผมก็ แบตจะหมดในตีสี่สวยมาตีสี่แล้วตอนนี้ ชิวครับผมชิว ตีสี่ในเวลาแบตผมสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นี่จะรอดหรือไม่ก็ไปดูกันนะครับผม เช็คก่อน มายังพี่หมีพี่ไอ้ก้าที่กัก มันจะหายไปเลยว่ะพี่แกเขาไม่โผล่นะ เอาอยู่นู่นอยู่ตั้งไกลเลยโอ้โหว่าผมมันจะมาหาผมไม่นะ เขาอยู่นู่นเลยครับผมนะ ตีสี่แล้ว วายุวายุแบตในสันแปดมีสิทธิ์อยู่ครับมีสิทธิ์อยู่ มีสิทธิ์รอดอยู่ถ้าตีห้าได้ได้ได้อยู่ โอเคเข้ามาแล้วผมตอนนี้เปิดเลยสามสิบหกเซน เอาผมว่าได้เอาตีห้าผมว่าได้อะผมว่าได้ ในเวลาใกล้เคียงนะผมแบตเหลือประมาณนี้น่าจะได้อยู่ถ้าขึ้นตีห้าผมมีลุ้นอยู่นะครับ ปิดตู้กัน ปิดตู้ไอ้เหี้ย ปิดตู้กันนะไปยังเอ่ย ตีห้าก็จริงอยู่แต่ว่า พี่ตะขอไม่มาให้ทีนะเฮ้ยตีห้าแล้วนี่ ปกติพี่ตะขอมันต้องมาแล้วไง มันยังโล่งๆอยู่ตอนเนี้ยทันอยู่ไหมพี่ตะขอจะมาทันปะ นี่ว่าใครมาเห็นอยู่ไอ้หนู ตอนนี้แบตเรือเรายี่สิบนะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทันอยู่ผมว่าทัน work work อยู่ครับยี่สิบอยู่ครับเนี่ยทันอยู่ทันอยู่ เอ้ยปิดตู้กันเมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้ครับแป๊บๆ อุ้ยพี่พี่มาแล้วอ่ะพี่กะพี่พี่นกะเข้ามาแล้วอ่ะตอนนี้ โอเคพี่หมีเขาอยู่นี่นะพี่กระต่าย เย้หกโมงครับผมขอบคุณนะครับผมที่มาดูถึงตอนเนี้ย